ก่อนที่จะดูคลิปนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กดกระดิ่งให้ G Z ด้วยนะครับผม จนกว่าจะถึง 1,000 sub นะครับผม ไปเป้าหมายของเราคือ 1,000 sub ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับนี่อยู่รายการ JC วันนี้ก็อยู่กับผมฟุกนะผม แล้วก็อยู่กับ
ฟรีครับ
นี่ก็เป็นน้องชายของผมนะผม วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Build a Boat นะครับผม วันนี้ผมก็จะไม่ได้สร้างเรือผ่านด่านธรรมดานะครับท่านผู้ชม วันนี้น้องผมได้ออกแบบรถโกคาร์ทของเรานะผม นี่ครับ นี่รถโกคาร์ทนะผม น้องฟี่รีวิวรถดิ รีวิวรถดิ
ครับ รถนี่นะครับ เวลา มันต้องกดตัว E เป็นการไปหน้านะครับ แล้วกดตัว X เป็นการปิดรถ กดตัว Z เป็นการเอากระจกรถขึ้น กดตัว Q เป็นการถอยหลัง ประมาณนั้นครับ กดตัว D S กดตัว A กับ D ซ้ายขวา
โอเคผมกฎของการแข่งครั้งนี้นะผม จะมีคนขี่รถนะผม2คนนั่นก็คือผมกับไอ้ฟี่นะผม ซึ่งกฎก็จะมีประมาณนี้นะผม เราจะแข่งด้วยกัน3ตาหน้าผมนะ ผู้ชนะจะมีอยู่คนเดียวใน3ตาหน้าผม คือด่านแรกหน้าผม เราจะขี่รถเนี่ยโกคาร์ทน่ะไปถึงอันนี้นะผมไปถึงสมบัติ
ครับ
ด่านที่2นะผมเราจะมาเอารถโกคาร์ทอยู่ตรงนี้ แล้วขึ้นไปที่จุดสีชมพูผมแล้วก็วนวนปุ๊บเราจะลงมาตรงนี้ แล้วก็ลงให้ถึงตรงนี้ผม แล้วห้ามล่วงตรงหญ้า ถ้าล่วงตรงหญ้าต้องมาทำใหม่นะผม แล้วก็ขึ้นมา
ทำใหม่ตั้งแต่เริ่มเลย
แล้วก็ขึ้นตรงนี้อีก แล้วก็เลี้ยวทางนี้ แล้วก็ลงไปสีดำนะผม แล้วก็ขี่ตามทาง แล้วก็ไปตามสมบัตินะผม แล้วก็ด่านสุดท้ายนะผม ด่านสุดท้ายถือว่ายากพอสมควรนะผม เราจะเอาตุ๊กตานะผม เดี๋ยวผมพาไปดูตุ๊กตา
โอ้ชิปแล้วเพื่อน
ผมเนี่ยครับ เราจะเอาตุ๊กตานะผมอยู่บนรถของคนคนหนึ่งนะผม ไม่ใช่คนคนหนึ่งดิของ2คนนะผม และเราจะต้องผ่านด่านนี้นะผม ด่านเนี้ย ด่านที่น้องเขาสร้างนะผม
ครับ
แล้วก็พาไปสมบัตินะผม โดยห้ามให้ตุ๊กตาหายไปเด็ดขาดนะครับผม ถ้าหายไปจะถือว่าแพ้นะผม แต่ สมมุติว่าผมขี่ไปแล้วผมตาย ฟี่ขี่เลยผมไปด่านหนึ่ง แล้วฟี่ตาย ฟี่จะถือว่าชนะนะผม เพราะฟี่อยู่ไกลกว่าผมนะครับผม โอเคนะผมตอนนี้ก็ลุกกดกันแล้วนะผม ก็ไปขึ้นรถแล้วก็เต็มตัวแข่งกันเลยครับผม โอเคผมตอนนี้แล้วก็มาอยู่หน้าเส้นชัยนะผมแล้วผมจะนับ1 ถึง 3นะผมแล้วฟี่เขาจะเปิดตรงนี้นะผม แล้วจะมาดูกันว่าใครจะไปถึงสมบัติคนแรกนะครับผม มาฟี่พร้อมต่อครับ
ครับพร้อมครับ
1
Three,
2
one,
3
go!
ไปแล้วครับไปแล้วครับจังหวะนี้ผมไปแล้วออกตัวเป็นคนแรกนะผมหรือเปล่าเน็ตผมช้าหรือเปล่า อุ้ยรถมันขี่ยากนะมันเซไปเซมาน่ะ
ครับ
อุ้ย
ใช่ครับรถขี่ยากมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยชนชน อุ้ยชนชนอุ้ยอุ้ยไอ้มันไม่ได้น้ำไม่ได้น้ำไม่ได้น้ำ ด่านข้างหน้าด่านข้างหน้าเป็นไอ้นี่อ๋อนาฬิกา อุ้ยชนอุ้ยชนอุ้ยมันน้ำมันน้ำทุกคน
ล็อกเวิร์ก โอ้ ล็อกเวิร์ก
มาไม่รู้สเต็ปแล้ว
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลับผิดทางผิดทาง บอกเลยพี่เล่น Speed Drifter บ่อย Speed
พี่ฟุกโดนไฟแน่โดนไฟแน่
โดนไลท์โดนไลท์ไปแล้วแซงแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกแล้ว Speed Drifter เล่นบ่อย
ชนเลยนะ บอย
เล่นบ่อยอยู่แล้ว
ผมว่าผมแพ้แน่เลย
เออ ก็รู้นี่
ผมขอชนะเถอะต้องชนะ
เออไม่มีทาง
วันนี้ต้องชนะ
ไม่มีทาง ไม่มีทางหรอก
โอ้ชนอย่างเดียวเลย
พูดอะไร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 ไม่ดูเลย อุ้ยชิบหาย
ทางแล้วนะครับ
โอ้โหสี พี่ตายด่านสีอ่ะ
โอ้ผมชนะแล้ว
ภูมันชนะสีมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมชนะแล้ว สีแรงมากพี่
โอ้โห
สีมันไอเนี้ยพี่มันแรง
โอ้โห
อย่าโดนอย่าโดน
โอเคนะผมตาแรกฟี่ชนะนะครับผม ไป ต่อไปตาที่สองก็คือ
ครับครับอัดคลิป
ต้องผ่านด่านสีชมพูของฟี่นะครับผม คือถ้าฟี่มันชนะอีกรอบหนึ่งอ่ะ ก็คือแบบ ก็รู้แล้วอ่ะ โอเคนะผมตอนนี้ผมก็ได้จัดเตรียมรถเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นั่นน่ะ โคตรเท่โอเคนะผมด่านสองเราก็จะไป ขึ้นนะผมแล้วก็ลงมานะผมนี่ตามทางนี้แล้วก็ไปสู่เส้นชัยเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างนะครับผมมา
Okay.
3
Three, two,
2 1
one,
เริ่ม
go!
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้ยผมตกอ่ะ
ท่านผู้ชมเห็นป่ะเมื่อกี้ใครดัน ไปดูภาพช้าได้นะทุกคน
ใครดัน ใครดัน
เดี๋ยวผมขึ้นภาพช้าให้ดู เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไหนท่านผู้ชมเห็นภาพช้าอ่ะ
โอ้ยพี่ฟุก
เห็นไหมว่าใครดัน
ฟุกโอ้ย
มันดันผมเต็มที่เลย
<laughs> โอ้พี่ฟุก
ฟาว อุ้ยเอ้ยล่วง
รอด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  ผมก็ล่วง
ว้า วอะไรช
ไปเวลาไปเร็วๆแล้ว
ไปไป
ไปลงไปลงฟัง
สปีดเตอร์ใช้ยังสปีดเตอร์โอ้โหล่วง
มันมาเลย
รถเป็นขี่ยากเกินใครออกแบบวะ
ใครไม่รู้ครับ
ไปอุ้ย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 
ถ้าเราขี่
เกือบล่วง
เร็วไม่ได้ครับ
มาได้ เฮ้ยแรงเกินเฮ้ยให้ล่วงเปล่า
ไม่รู้ครับล้อหลังโดนได้แบบ
ฮะ
ล้อหลังโดนล้อหน้าไม่โดน
ถ้าลงทั้งตัวนี่ให้ลงตัวเปล่า
เอา
ต้องเริ่มใหม่
แค่ล้อหลัง
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยร้อยเปล่าเฮ้ย
รอรอรอ
ร้อยเปล่า
รอนะครับ
ให้เองลงให้เองลงหน่อยนะไอ้จริงไม่ต้องไปถึงใช้ยาวนะขอทัน
พัดพัดพัด
เอ้ย
นะ
แล้วบอกแล้วบอกแล้วอย่าจะดูถูกเคยบอกแล้วใช่ไหม
พี่เขามาว่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรถกันขึ้นรถกันขึ้นรถ ขึ้นดิโอ้ยจะตกจะตก พี่ฟุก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 อย่า
ชนแม่งเลย
พี่ฟุกมาว่ะไปเร็วโอ้ย เฮ้ยรอหน้าอยู่ไหมเมื่อกี้รอหน้าอยู่ไหม
พี่ปิงอ่ะ
เมื่อกี้รอหน้าผมอยู่ไหมพี่
อุ้ยอันนี้ตกปะวะอันนี้คือหรือว่า
อุ้ย ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ตก
Okay.
โอ
ก็
้
แค่ต้องมีส่วนหนึ่งยังอยู่ใน
เอ้ยไปดิ
โอ้ยโอ้ยไปเร็วไปเร็ว
มานี่มันตรงนี้แล้วมันแล้ว
มาแล้วเอ้ย
มามามา
โอ้โหไม่แพ้ผมแน่นอน
มานี่ speed drifter ของแท้
โอ้ย
เอ็งมาไปแล้วเอ็งกล้าดีไงมารอพี่ยังไม่ได้ขอเลย
โอ้ โอ้ ไม่นะ ไม่นะ
บอกแล้วอย่ารออุ้ย เฮ้ยอย่าเดี๋ยวล้อพังชิบหายนะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยอุ้ยอุ้ยมันขี่ยากนะคุณผู้ชม
พยายามกด AD AD พี่ AD AD ไว้
ไป ลัดทาง
เราจะไม่รัดเราจะไปทางที่ปลอดภัย
นั่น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 
พี่ฟุกผมจะไปทางที่ปลอดภัย
กลัวอย่างเดียวตอนนี้กลัวนี่กลัวสีน้ำ นั่งแรงเกิน สีน้ำมันอะ อะไรวะน่ะ
พินบัส
บอกแล้วอย่ารอพี่เคยบอกแล้วใช่ไหม
อะผมพี่อยู่ด่านไหนอ่ะ
ด่านพึ่งแล้วอ่ะ
อุ้ย
อ้าว
อุ้ยอุ้ยเร็วเร็วผมอยู่ด่านน้ำพุ
อุ้ย ด่านแล้วนะด่านผงซักฟอก
โอ้พี่เขาถึงไกลมาก
บอกแล้ว easy เฮ้ย
โอ้ด่านพึ่งแล้วด่านพึ่งแล้ว
เฮ้ยด่านสี เมื่อกี้ชนขาเมื่อกี้ชนขาตั้งขาตั้ง
ตาย
ขาตั้งอุ้ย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 ถึงด่านลาดบอส
โอ อุ้ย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 เหล็กช้ำเหล็กช้ำเหล็กสีม่วงแล้ว
ถึงด่านบอสถึงด่านบอส อุ้ย มานี่มานี่มานี่ยังไงข้างหน้า
รอดเปล่า
บอกแล้วอย่ารอ
โอ้
อุ้ย อุ้ยกระจกหาย เออ เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาลุกลุก
ลุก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 ไปไปไปลุกลุกไป
เว้ยนั่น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  ที่หนึ่ง
ลุกลุก
ที่หนึ่ง
เออไป พี่ฟุ๊กเฮ้ยไม่ด่ารอเลย
พี่บอกแล้วอย่ารอ
โอ้น้ำมันน่ะ
ที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อเอ้ยพี่ฟุ๊ก
เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ด่าเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ด่าได้เลยมึงเอาเปรียบเด็กอ่ะ
เพียบเด็กอะ
เอาเปรียบเด็กอ่ะ ต้องมีแน่นอน
ผมว่าใช่
ไปสู่รอบที่3หรือรอบสุดท้ายของแมตช์เราในค่ำคืนนี้กันนะจ๊ะ
Okay.
โอเคนะตอนนี้น้องเขาก็พร้อมแล้วนะผมเอาตุ๊กตามาตั้งไว้นะผม ง่ายๆคืออยากให้ตุ๊กตานี้มันเป็นอะไรนะผมต้องเซฟไว้แน่นอนนะผม
Okay.
พอเปล่าไอ้ชาย
พร้อมแล้วครับ
หนึ่งไอ้สาม สอง
อ๋อ
หนึ่งเริ่ม
โอ้พี่ว่าไอ้เอ้ยผมไม่รอพี่แล้วนะ
อุ้ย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  ใครละครั้งที่แล้วพี่
ครั้งเนี้
ครั้งที่แล้วพี่ก็ไม่ได้บอก
ยผมไม่รอแล้วนะ
ครั้งที่แล้วพี่ก็ไม่ได้บอกใครเองรอหรือเปล่า
เมื่อกี้ผมต่อให้ไงครั้งที่แล้วอ่ะ
อุ้ยมันมาว่ะเฮ้ยครั้งนี้มันเร็วเกินว่ะไอเนี่ย
บอกแล้วครั้งเนี้ยผมบอกผมอ่อนให้
อุ้ยเฮ้ยมันรอดทุกคน
เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่
เฮ้ยรอดเปล่าเอ้ยล้อหลังลงว่ะ
รอดอยู่ รอหน้ายังไม่โอ้ยพี่มาเร็วอ่ะ
อะไร เฮ้ยล้อหลังพี่ลงนิดนึงเออไม่เป็นไรหรอกเอาล้อหลังเอาเราต้องโดนทั้งตัวดิ
มาเร็วอ่ะ ใช่เราต้องเดินทางตัว
ไปฟุกค่อยๆไปฟุกค่อยๆไป เฮ้ยถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงฟุก
โอ้ย ไปแล้วนะพี่ฟุก
เฮ้ยอุ้ยท่านผู้ชมไปแล้วอ่ะ อะไรท่านผู้ชม
ไม่รอแล้วนะ
เราผมเป็นรถแรงอยู่แล้ว
โอ้
ไป
ยหลบอยู่รถอยู่
เร็วไปเร็วไปเร็ว
อุ้ยพี่ฟุกเข้ามาแล้วว่ะอู้
ไลนิ่งมาคุยมันไลนิ่งมาคุยมาแล้ว
วันหลังสร้างรถมอเตอร์ไซค์ดี
ถ้าตุ๊กตาหายถือว่าแพ้เหมือนกันนะ
โอ้รถเรนโบว์พี่
อุ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล
มีรถเรนโบว์ระห้ว่างทางด้วยพี่
ว ถ้ามีด้วยเหรอ
เรือเรนโบว์ นี่
ว้าวว้าว
เฮ้ยพี่โมเดลมัง
อุ้ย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 เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน
โมเดลมังกรบักอะครับ
ไม่เกือบอะโดนแล้ว
ดูแล้วดูแล้ว
โดนแล้วไม่เกือบแล้วโดนแล้ว อุ้ย
พี่โมเดลมังกรบักนะ
ประเด็นคือพี่ปิงด้วย
ระวังด้วยนะ โอ้อย่า พี่ปิงเหรอ
ปิงอยู่ นิดนึง เมื่อกี้เห็นมังกรอยู่เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแอดมินแอดมินอย่าแอดมินอย่าล้มแอดมินเออ
โอ้ โอ้หน้ารถผมไปว่า แอดมิน
เอ้ยไอ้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 มังกรมามังกรมาโอ้แอดมินแอดมินกับตายละ
แอดมินหน้าใหม่
เฮ้ย
แอดมินรอดแอดมินรอด
แอดมินเกือบแล้วแอดมิน โอ้ยโอ้ยโดน
โอ้พี่หน้ารถผมไปแล้วอ่ะ
สงกรานต์ไอ้แอดมิน
แพ้เหรอพี่แพ้เหรอแอดมินแตกยัง
ผมแพ้แล้วท่านผู้ชม
แอดมินพังยัง
พังแล้ว
เอาผมอ่อนให้เอาพี่ไม่ต้องมีแอดมินด้วยอ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องมีแอดมินเลยเอาเลย
แน่ใจ
เออได้ใจ
เอ้ย
หรือผมต่อให้เนี่ย
ไม่ดีกว่า
เดี๋ยวจะชนะให้ดูพี่
ไม่ดีกว่าถือว่าพี่แพ้แล้วกันเดี๋ยวพี่ไปแต่พี่ยังไม่พังแต่พี่จะขี่ไปดูเองไงเออให้ท่านผู้ชมดู
ไม่ดีกว่า นะครับ
แม่งล้มอ่ะแล้วหัวแม่งทิ่ม
พอพี่พอดีว่านะผมอ๋อครับ ผมแล้วอะครับ
เฮ้ยรถเรนโบว์สวยว่ะ
สวยเกิน โอ้สวยมากเลยพี่มันสวย แล้วต้องใช้บล็อกนีออนมันแสบตา โอ้พี่ผมกลับมาแล้วเนี่ย
น้ำผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โกหกปะเนี่ยอาจจะแพ้กันพี่แหละ
เร็วไหม <laughs> ผมกลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ
ไปหนึ่ง
กลับมาแล้วครับ
โอ้ยแพ้ว่ะ
ที่หนึ่ง
แม่งแพ้อย่างโอ้เศร้าว่ะ
เก่งผมเก่งไงครับ
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือผมแพ้น้องเขาหน้าผม เฮ้ยท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมแพ้น้องเขานะผมอ่ะผมก็ ยอมรับนะครับว่าน้องเขาเก่งนะผม ถือว่าน้องเขาสุดยอดนะผมที่แบบ สร้างรถเองนะผมถือว่าเป็นผมคิดว่ารถมันเท่นะท่านผู้ชมนะ แต่การบังคับมันก็ยากอยู่นะท่านผู้ชมก็ถือว่าหนุกนะผม ก็ดีใจกับน้องผมที่ชนะนะผมผู้ชนะก็จะได้รับ
Okay.
แตงโมนะครับผม <laughs> นี่อันแตงโม
โอ้โห
โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับ
ให้ช่องอะไร
ให้ช่อง G Z Z ถึง ทะลุ 1,000 subscribe นะครับ
เฮ้